ใจเยอะแล้วนะครับ อีก 5 นาทีนะครับจะเริ่มสตาร์ทพี่น้องได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ ที่อยู่ภายในตลาดนะครับช้อปปิ้งอยู่หรืออยู่ในห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิก็สามารถมาให้กำลังใจได้เลยนะครับ พี่น้องครับอีก5 นาทีครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับชมการแสดงสดนะครับถามว่าในเขตอีสานเขตปริมณฑลนะครับ ก็จะแสดงเร็วเพราะว่า เลิกเร็วนะครับ ครับ อันนี้คือเอากระเป๋ามารับตังค์อย่างเดียวเลยนะครับ น้องพลอยคนนี้น้องเพชรครับ น้องพลอยหลับอยู่
<laughs> ออกแต่เว้นปกติน้องพลอยได้สิบ่ค่อยหลับ ปกติน้องพลอยบ่ค่อยหลับรอบนี้น้องพลอยหลับ มีแต่น้องเพชรนะครับผมรอบนี้
ตัวนี้ก็หลานสาวหลานยายสวยเหมือนกันครับตัวนี้ น้องเชอรีนครับคนนี้เชอรีน เดี๋ยวต่อไปก็จะได้เป็นใจเกินร้อยเจนต่อไป วันนี้นะครับขอบพระคุณพระประแดงโปรโมชั่นนะครับที่ อำนวยความสะดวกแล้วก็จัดหาคิวดีๆแบบนี้นะครับให้พวกเราได้กลับมาแก้มือนะครับ มารอบที่แล้วแบบฝนตกนะฝนตกก็ พี่น้องแฟนๆก็ยังมาเยอะเหมือนเดิมนะฮะก็คาดว่าวันนี้ก็คงจะ มาเยอะ